สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ นี้เราก็มาหาข้าวโพดเกี่ยวนะ <laughs> ใส่ละข้าวโพด คือเป็นหล่องเป็นหล่องอยู่ อันนี้ เราเกี่ยวฝั่งนู้นที่มันเหลืองๆ เราก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวให้ในหน้าโทรถามว่าตรงนี้ใช่ไหม นี่ มันก็พอเกี่ยวไหม หรือคนละเจ้ากัน ถ้าเป็นเจ้าเดียวกัน เราต้องมาเก็บอีกไหม กำลังเจรจาอยู่ อืม นั่น ไปจนสุดป่าลำไย ประมาณสิบหล่อง หัวจะปวดเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ อันนี้ใช่ของเขาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้
เอ้ย โทรถามสิ ใช่ไหมนี่
รอยแดงมาตรงนู้นอ่ะ
ไม่ ฝั่งนี้ก็ใช่นะ
ใช่เหรอ
ก็ดูอ่ะ ป่ากล้วยเนี่ย เสียบอยว่ะ โทรถามสิ เขารวมตัวนี้ด้วยหรือเปล่า หรือยังไง เดี๋ยวเผื่อเกี่ยวฝั่งนู้นไปหมดแล้ว เหลือตรงนี้อีกนี่ กรรมเวรเลยนะ เวรกรรม ประมาณสิบร่องน่ะ เอ่อ เป็นแค่ร่องที่น้องเกี่ยวไปแล้ว ฝั่งนี้น่าจะไม่ใช่ โอเค อืม เข้าใจแล้ว เพราะว่านี่มันเกี่ยวไว้แล้วเนี่ย มันเกี่ยวร่องนี้ไว้แล้ว
แค่แค่ทางลำใหญ่
อืม จัดไป อันนี้ของใครก็ไม่รู้ พอ จบกัน <laughs> วันนี้เราหวังว่าเราจะมาเอาแบบเต็มกล่องใช่ไหมเสี่ยบอย
ใช่
<laughs> มาเห็นป่าข้าวโพด เอาข้าวโพดอยู่ไสล่ะพี่น้อง แนมก็เห็นข้าวโพดแหม เลี้ยวเขามา เอา ใส่ละข้าวโพด ก็เลยว่า ทั้งในหนาทั้งอันรถเกี่ยว วันนี้ก็หัวเราะให้กันเด้อวันนี้ สาสองลองจังละสองลอง โอ้ เดี๋ยวยากเนาะนายเนาะ ข้างหลังกะโน่น อืม ไปลูกละลุดไปเฮา มุดอย่างเดียวค่ะ ยี่สิบไร่ค่ะพื้นที่ยี่สิบไร่ ไม่รู้ว่าจะได้ข้าวโพดพอ สิบตันไหม ได้ไปแล้วอุ้มหนึ่ง ฝั่งนี้น่าจะสิบไร่ได้ไปแล้วอุ้มหนึ่ง สามตันห้า เฮ้ย อันนี้มันเป็นที่เช่าเขานะคะเขาว่าปีหน้าจะ ทำให้มันดีๆ เขาก็เลยว่าอัน เอาไมโครมาเคลียร์ลิงบ่ค่ะติดต่องานไมโครรถเฮาเนาะ คันติดต่อได้โอ้ยให้บ่อัด เอาไมโครมาเลยเดี๋ยวนี้ เคลียร์ลิงค่ะ โอ้ยี่สิบไร่ปีหนึ่งทำเงินได้สี่ สามสี่แสนเลยนะคะทำข้าวโพดนี่ ยางเอามือขัดหลังคือ เอียง นั่นฟังกันแม่นบ่นั่น ฮะ เอียง เออละเซมันบุไป
เนี่ย
เพิ่นว่าเกี่ยวจังไดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันละมาเห็นหือปวดเปียก แม่นบ่น่ะไปเกี่ยวอัน
มันก็มีค่าเท่าเก่าตัวสิได้ปีนลงคือเก่า
เอาก็ปีนลงอยู่หกปานนี้
เอ้า ไปพุ่นน้ำบ่
บ่แม่นส่ำนั้น จักของไผดอกบ่ฮู้
เดี๋ยวบอยจัดอีกไหมนี่
ถามแล้วโทรถามแล้ว
โอ้ยเมาเล่นบ้า
บ่แม่นโทรถามว่าแม่นเจ้าเดียวกันบ่ ก็เลยว่าบ่แม่น
โอ้ยเขาปลูกอหย่างนั้น
ก็ เบิ่งมันเป็นอิหยังก็สิข้าวโพดคือกันนั่นตัว
บัวนั่นเนี่ย คือเป็นข้าวโพดไว้ป่า
บ่ข้าวโพดคือกันเป็นร่องคือกันนี่แหละ ก็เลยว่าแม่นเจ้าเดียวกันแล้วก็บ่แม่น
สวนเกษตรพอเพียง พอได้แล้วอย่าทำอีกนะ <laughs> มีเอิญพอเพียง
ฟังนั่นกับอัน ไม้ไผ่ไม้ไผ่เขาปลูกไว้ขายพวกอันเฮ็ดต้นลำไย
อืม
ดูระบบน้ำเขามาตรฐานเด้
อืม
ไปฟังนั่นก็แม่นเด้นั่นแม่นบ่
ใช่หมด
อืม บางอันมันเกี่ยวรัดไว้แล้วเด้ฟังอันบ่แม่น อีกสี่ร่อง
มันออกมันเหรอ
ฮะ
ไม่มันออกมันเหี่ยมัน
เป็นหยังกับข้าวโพดมันแห้งแล้ว มันสิออกอยู่ไส
เขาขอให้เสียบอยถ่ายคลิปไปให้เบิ้งเจ้าหมู่บ้านเนี่ย เขาว่าตัวแห้งๆตัวมันบลมถ่ายคลิปไปให้เบิ้งแน่ว่าซั่น
อ๋อ
มันหลุดบอ เสียบอยได้ถ่ายไปให้เบิ้ง เขากำลังเข้าใจ ที่แรกเขาไม่โอเคไง
ว่าข้าวโพดสดกับข้าวโพดแห้งใช่ไหม
ดินกับโลมเนาะ เฮ้ยไปใส่อีเหรอบัดนี้ มาอีกแล้ว
คือบ่มาเบิ่งเลยนี่ เอ้า ถอยมาทำไมเสี่ยบอย ว้าวุ่นเลยทีนี้ ไอเราก็ไม่รู้จะคิดค่าเกี่ยวกันยังไงอะ เอาเยอะก็หาว่าหน้าเลือดไม่สงสาร <laughs> จะเอาเป็นตันก็ไม่คุ้มค่ามา จะเอาเป็นไร่ก็เยอะเกินไป ว้าวุ่นใจเลยทีนี้ พื้นที่ยี่สิบไร่ มีความสุข ทุกที่เลย โอ้ถ้าทำดีๆเนาะโอ้แต่ว่าข้าวโพดจะทำข้าวโพดได้งามมากเลยนะคะข้าวโพดดี ฝักใหญ่ ต้นห่าง นี่แหละได้ฝัก อันนี้เน้นทำนะเขาไม่เน้นกำไร <laughs> เดี๋ยวทำปีหน้าดีๆยี่สิบไร่โอ้โหได้เงินหลายแสนเลยแหละ สามแสนสี่แสนอะ ข้าวโพดสองรอบ เบิ่งว่ะ เบิ่งว่ะพี่น้อง สิเอาแบบใดดี เสียบาย เสียบายเอาหัวมาเลย เสียบายนะจ๊ะเอาหัวมา ออกไปนี่เลย วู้ เสียบาย โอ้ พี่ทางหลูกกว้าง เฮ้ย ในนานี่ ให้เฮาหอนมาเบิ่งทางให้เด้นี่บ่บ่ยอมลงมาเลยเพิ่น เดี๋ยวสิเดี๋ยวมื้อแลงครูเลี้ยงเราอีกนี่ เออ บูมาโลดรถแห้งอะนะ เพราะว่าฝั่งนู้นก็ติดถนนแต่ว่ามันไปไม่ได้หรอกมันติดคลอง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปสับหน่อไม้เอาไป จิ้มน้ำพริกเข้า ฝุ่นโชเฟอร์เฮาคนอัดมึงบ่มีกล้วยมึงบ่เห็นแน่บ่เห็นกล้วยสุกแน่ติ บ่ได้ยินอีก เอ้ย แห้งพรึบเลย นั่นน่ะ ก็หูอยู่ฟังคุณดินมันเละ เดี๋ยวหัก ให้เลี้ยงเหล้าเย็นนี้ นู่นจนไปหอดปลาลำไยพุ่นเด้พี่น้อง